มาดู การที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์ที่มันซับซ้อนกว่าเดิมนะครับ พิจารณาอย่างนี้นะครับ x บวก3ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย18คูณด้วย x บวก3บวกด้วย81เราสังเกตนะครับตรงนี้มี x บวก3ทั้งหมดยกกำลังสองอยู่ มันอยู่ในรูปกำลังสองแล้วดังนั้นเราเขียน81ให้อยู่ในรูปกำลังสองได้นะครับเป็น x บวก3ทั้งหมดกำลังสองครับบวกด้วย18คูณด้วย x บวก3 81ก็คือ9กำลังสองนะครับบวกด้วย9กำลังสองทีนี้เนี่ยเรามองอย่างนี้ครับมอง x บวก3ทั้งก้อนนี้เลยนะครับมอง x บวก3ทั้งหมด เป็นหน้าครับ แล้วมอง9เนี่ยเป็นหลังนะครับ ตรงนี้ครับก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองครับบวกด้วย18 18นี้เราแยกเป็น2คูณ9ครับแล้วค่อยคูณด้วย x บวก3นะครับก็คือ2คูณหน้าคูณหลังครับ x บวก3เป็นหน้า9เป็นหลังนะครับแล้วบวกด้วยหลังกำลังสองก็เป็นกำลังสองสมบูรณ์นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราก็จะเท่ากับหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองนะครับหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองเนาะหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองได้หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสอง หน้าก็คือ x บวก3นะครับ ถูกไหมครับหน้าเป็น x บวก3หลังคือ9ครับก็เป็น x บวก3บวกด้วย9ทั้งหมดยกกำลังสองอีกทีหนึ่งนะครับเราก็จัดการข้างในให้เรียบร้อยครับ3บวก9เป็น12ดังนั้นตรงนี้ก็จะได้ว่าเป็น x บวก12ทั้งหมดกำลังสองนี่เองครับเป็นคำตอบนะครับ ดังนั้นนะครับ เรามอง x บวก3ทั้งหมดเป็นหน้าไปเลยนะครับหรือบางคนถ้าสับสนนะครับถ้ายังมองก้อนใหญ่ๆไม่เป็นเราทำอย่างนี้ได้นะครับก็คือ จากตรงนี้ครับเราให้ สมมุติตัวแปรใหม่ขึ้นมาครับให้ y เท่ากับ x บวก3อย่างนี้ก็ได้นะครับสมมุติตัวแปรใหม่ขึ้นมาให้ y เท่ากับ x บวก3แล้วก็เอา y เข้าไปแทนในสมการนี้ครับตรงไหนเป็น x บวก3เราแทนเป็น y ให้หมดเลย x บวก3ทั้งหมดกำลัง2ก็ได้เป็น y กำลัง2ครับบวกด้วย18คูณ x บวก3ก็คือ18คูณด้วย y ครับแล้วบวกด้วย81นะครับ จากตรงนี้ครับเราก็แยกกำลังสองสมบูรณ์ปกติเลยครับมอง y ตรงนี้เป็น y กำลังสองถูกไหมครับ มันเป็น x กำลังสองอยู่แล้วจากนั้นตรงนี้แยกครับเป็น2คูณด้วย9คูณด้วย y ครับแล้วบวกด้วย81 81ก็คือ9กำลังสองนั่นเองนะครับ จากนั้นอันนี้ครับเป็นหน้ากำลังสองนะครับ y เป็นหน้าแล้วบวกด้วย2หน้าหลังคูณบวกด้วยหลังกำลังสองครับหลังเป็น9ก็ได้เป็น y บวก9ทั้งหมดกำลังสองแต่ยังตอบไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่าโจทย์ตั้งต้นมันไม่มีค่า y ดังนั้นเราต้องเอา y เป็น x บวก3เนี่ยเข้ามาแทนในสมการคือแทน y ด้วย x บวก3ครับเป็น x บวก3ครับบวกด้วย9ทั้งหมดกำลังสองครับก็คือ x บวก12ทั้งหมดกำลังสองนั่นเองครับตรงกันนะครับ ดูตัวอย่างต่อมาครับ 9x กำลังสองลบ6คูณด้วย x กำลังสองลบ 2x บวกด้วย x ลบ2ทั้งหมดกำลังสอง ตรงนี้ครับสังเกตว่าพจน์แรกครับ เป็น 9x กำลังสองพจน์หลังเป็นลบเป็น x ลบ2ทั้งหมดกำลังสอง ซึ่งพจน์กลางตรงนี้นะครับ x กำลังสองลบ 2x เราดึง x ออกมาได้ถูกไหมครับดังนั้นเราดึงครับ พจน์แรกครับ 3x กำลังสอง 3x ทั้งหมดกำลังสองนะครับเราดึงเลขชี้กำลังออกมานะครับทำให้ทั้งหมดอยู่ในรูปเลขยกกำลัง นี้กระจายเข้ามาในฐานได้ถูกไหมครับ ต่อมาครับลบ6คูณด้วย x คูณ x ลบ x กำลังสองลบ 2x ครับดึง x ออกมาเป็นตัวร่วมนะครับก็จะเหลือ x ลบ2เป็นตัวประกอบครับ จากนั้นบวกด้วย x ลบ2ทั้งหมดกำลังสองนะครับ จากนั้นจะเห็นนะครับว่าตัวหน้าสุด นะครับเป็นหน้ากำลังสองนะครับอยู่ในรูปกำลังสองตัวข้างหลังครับอยู่ในรูปกำลังสองแล้วเช่นกันนะครับดังนั้นตรงกลางครับเราต้องทำให้เกิด2ขึ้นมาแล้วก็แยก6ครับเป็น2คูณ3ครับเป็น 3x ทั้งหมดกำลังสองลบด้วย2คูณกับ3ถูกไหมครับเอา3มาคูณกับ x ครับเป็น 3x คูณด้วย x ลบ2ครับแล้วบวกด้วย x ลบ2ทั้งหมดกำลังสองนะครับ จากนั้นครับเรามองครับมอง 3x เป็นหน้าครับมอง x ลบ2เป็นหลังนะครับมองเป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะครับ ก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองถูกไหมครับหน้ากำลังสอง ลบ2หน้าหลังนะครับแล้วบวกด้วยหลังกำลังสองก็เป็นกำลังสองสมบูรณ์เช่นกันครับได้เป็นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองครับ หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองครับ หน้าในที่นี้คือ 3x ถูกไหมครับก็ได้เป็น 3x ลบหลังครับหลังคือ x ลบ2ครับลบด้วย x ลบ2ทั้งหมดกำลังสองนะครับเราก็กระจายลบเข้ามาครับกระจายลบเข้ามาเจอ x นะครับเป็น ลบ x 3x ลบ x ก็เป็น 2x ครับ x กระจายเข้ามาเจอลบ2ครับลบกระจายเข้ามาเจอลบ2ลบคูณลบเป็นบวกนะครับก็ได้เป็น 2x บวก2ทั้งหมดกำลังสองแต่ตรงนี้มันยังแยกต่อได้อีกถูกไหมครับเพราะว่าเราดึง2เป็นตัวประกอบร่วมได้นะครับ ก็จะได้ว่า 2x บวก2ทั้งหมดกำลังสองนะครับจะเท่ากับ ดึง2ออกมาครับก็เป็น2ในวงเล็บเป็น x บวก1ครับคูณกันอยู่ครับทั้งหมดยกกำลังสองจากนั้นเรากระจาย2เข้ามาครับ กระจาย2เข้ามาในผลคูณครับก็ได้เป็น2กำลังสอง คูณกับ x บวก1ทั้งหมดกำลังสองครับ2กำลังสองเป็น4นั้นตอบครับเป็น4คูณด้วย x บวก1ทั้งหมดกำลังสองนะครับเป็นคำตอบครับ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องภาคตัดกรวยกันนะครับ อย่างแรกครับนี่ครับคือวงกลมครับ นี่ครับคือพาราโบลานะครับ นี่นะครับจินตนาการตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับตรงอันนี้คือไฮเปอร์โบลาครับนี่ครับเรื่องภาคตัดกรวยนะครับ